สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะ วันนี้พามาดูบรรยากาศ ทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้าง อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ รอบๆบ่อนะคะ มันก็สิได้ยินเสียงมอไซค์แหน่เด้อพี่น้อง คุณขับมอไซค์หน่อยมา อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบบ่อ รถดำเราก็อยู่ก้นบ่อเลยจ้า ตอนนี้รถดำก็แล่นกันอยู่ ห้าหกขุนพลนะคะ ตอนนี้กำลังเทดินทำทางเบี่ยง เพราะว่ากรมชลเขาจะวางท่อ วางท่อทำท่ออุโมงค์ผ่านลอดใต้ถนน รถดำเราก็จะมาเทตรงนี้ ตำแหน่งเททำทางเบี่ยง วันนี้ป๋าจอไม่ได้ทำงานนะคะป๋าจอเป็นไข้พี่น้อง คนขับก็ลาหนึ่งป่วยหนึ่ง ประชากรขาด เสียทัดมาขับคันหนึ่ง แล้วก็คันนี้ก็จะเป็นป๋าสมจิต ป๋าจิต ป๋าจิตเป็นคนขับ ขับแทนป๋าจอเพราะว่าป๋าจอไม่สบายนะคะ นี่ก็บรรยากาศที่เทของเรา เทอ้อม อ้อมไปขึ้นฝั่งนู้น คันนี้ก็จะขับโดยหนุ่มแดน แล้วก็ไอทิศ <laughs> ไอทิศคือป๋าสมชาย แล้วก็เสียตาลน้องชายตีเล็ก แล้วก็ตีเล็กขับเจ้ายอดอัศวินนะคะ ก็จะมีรถร่วมมาสองคัน ป้าเถา เพิ่นซื้อป้าเถา รถร่วมมา มาอยู่มาเข้าทีมด้วย อีกหนึ่งคันกับรถในหมู่บ้านอ๋อ หวาดเสียว ฝั่งนู้นก็ป๋าตะวัน แต่งคันแล้ว จักข่อยสิเว้าไทยเว้าลาว <laughs> สับสนในชีวิตต้องกราบขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ บุญเว้าได้ทั้งสองภาษา ท่านผู้เพิ่น ท่านผู้เพิ่นรับชมเราก็มีทั้งคนอีสาน มีแต่คนไทยเนาะพี่น้อง ก็เลยเว้าทั้งสองภาษานี่แหละ ไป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  ไปอีก <laughs> ไปอีก โอ้ย รถแรง ไป <laughs> โอ้ย ผู้เฒ่าแต่งนี่กวนอีหลีว่าตกใจเบิด คันนี้ก็จะเป็นตีเล็ก โอ้ยว้า กวนอีหลีว่ะ รถบ่แรงก็อยากแสดง บอยพ่อพ่อพ่อ โอ้เยี่ยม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  <laughs>